สวัสดีครับ ผมตัว Artery นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ dungeon นะครับสำหรับการฟาร์ม เรียกว่าเป็นดันทางเลือกแล้วกันนะครับ อ่าดันเนี้ยก็จะมีชื่อว่า Glacia Inferna นะครับ หรือที่เรียกกันว่าดัน DY นะครับอ่าดัน DY เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ดันแจเขียวเลยนะครับ ก็คือเน้นเก็บเศษหินนะครับนะ แล้วก็นำไปขาย แล้วก็จุดเด่นของดันเนี้ย ก็จะสามารถ เร่งค่า Overlord นะครับหรือใครที่แบบอ่าเลเวลสักร้อยเก้าสิบนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเวลที่ไหนดีนะครับ หรือว่าทำไงถึงจะแบบเออเก็บเลเวลยังไงถึงจะไวนะครับ ก็แนะนำดันนี้ก็เป็นอีกดันหนึ่งนะครับ ที่สามารถเก็บเลเวลได้ไวนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำเงินได้เยอะด้วย ทั้งจากการนำหินนำเศษเนี่ยไป craft เป็นหินนะครับ แล้วก็นำไปขายกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ รับคนดูดเวลนะครับ จะเป็นหนึ่งถึงร้อย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นไวมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อาบอกเทคนิคในการฟาร์ม DY นะครับ หลังจากที่มีการอัป patch ขึ้นมาเนี่ย มันมีจุดต่าง อยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งจุดต่างตรงนี้มันคือการที่เราจะต้องไปตีกระจกภายในดันเพื่อที่จะเราสามารถ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเคลียร์มอนเนี่ยครับ แล้วเราตีจนหมดมอนหมดแล้วทุกอย่างนะครับ เราจะต้องรอเวลา ซึ่งมันจะเสียเวลามาก การตีกระจกเนี่ยจะช่วยให้ร่นระยะเวลานะครับในการที่เราฟาร์มดันนะฮะ ก็คือตีกระจกแตกปุ๊บ มอน wave ใหม่ก็จะมาทันทีนะครับ ก็ช่วยประหยัดเวลาในการฟาร์มมากขึ้น แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็จะได้ไวขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ งั้นยังไงเดี๋ยวผมจะ พาไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าบัตรดันซื้อที่ไหนนะครับ อ่ะนะครับ บัตรดันเราก็จะต้องมาซื้อตรงนี้นะครับ ซึ่งเจ้าบัตรดันเนี่ยก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้เลยนะฮะ น้ำแข็งสลับกับเออลาวาหรือยังไงนี่แหละนะฮะ ก็จะใช้เงินสามล้านห้านะครับ แล้วก็ เอ พี อีกหนึ่งร้อยนะครับ ก็ถ้ามี เอ พี หนึ่งร้อย ก็มาซื้อเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าดันเนี้ย เอ พี ขึ้นไวมากนะครับ จบออกมาก็สามารถซื้อแล้ววนกลับเข้าไปลงใหม่ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะพูดถึงเรื่องอ่าเลขแดงเลขฟ้า อ่า อันเนี้ยคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ เท่าไหร่ จะลงได้ อันเนี้ยแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นพอตัว ตัว Forceshielder ของผมเนี่ยเริ่มลง DY ตอนเลขแดงประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน เลขฟ้าก็ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะครับ ก็คือ อาชีพ Forceshielder เนี่ยมันขาด damage ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามไปดัน damage ให้ได้มากที่สุด ด้วยวิธีที่ว่า อ่ามียา จี เอ็ม นะครับ เราก็สามารถกดสามารถกดได้นะครับ จะเป็นเวลหนึ่งเวลสองมีอะไรเราก็ใช้นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า Holy Water of Fighter นะครับ อ่าก็จะเป็นยา Attack นะครับ เสริม Attack เสริม Defense เสริมค่า แอม เข้าไปนะฮะ ใครมียา แอม หรือว่ายาบวกคีเนี่ยก็สามารถใช้ใน wave บอสหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ อ่าอย่างบางอาชีพเนี่ย อาจจะเป็น Blader หรือเป็นอะไรที่แบบตัวบางหน่อยนะครับ ก็พกอ่ายาหลบเอาไว้ก็ได้นะครับ เพราะบางทีเราอาจจะยืนชนบอสบาง wave ไม่ได้ อันนี้คือจุด เลขแดงหมื่นกว่าเนี่ยคือจะไปได้ประมาณห้า wave นะครับห้า wave ก็คือก็ยังกำไรอยู่นะครับห้า wave อ่าต่อมานะครับ drop rate ถ้า drop rate เนี่ยเราควรทำให้ได้ อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะคุ้มนะฮะ จะทำด้วยวิธีไหนก็ได้นะ อย่างผมก็จะใช้เป็น อันเนี้ยคือมัน อี พี ไอ เขาเรียกว่าอะไร เซิร์ฟเวอร์มันคูณอยู่นะครับ แล้วผมก็จะใช้เป็น อ่า Premium Level Booster บวกกับ อ่า ถั่ว เขาเรียกว่าถั่ว Ultimate นะ ผมจะใช้เป็นอันนี้เลย ผมเล่นยาวไงฮะ ผมก็เลยใช้ถั่ว Ultimate สามเดือนไปเลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใช้เป็นถั่ว Superior เพิ่ม drop rate ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็นี่ ทีมา ห้าร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ช่วงคูณนะครับ นี่ผมก็รับเด็กดูดเวลเอาไว้นะฮะ <laughs> ก็ช่วยเพิ่มตังค์ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้ากระต่ายน้อยนะ เป็น wizard เอาไว้ใช้สำหรับ อ่า เพิ่มเกรดนะฮะ เพิ่มเกรด คือผมมีโน้ตบุ๊กด้วยไง ผมก็เลย อ่า ตั้ง wizard มาตัวหนึ่งนะ มาคอยเกรดให้อะไรอย่างนี้ ก็ช่วยประหยัดยาเกรดไปได้อีกนะครับ นะครับ เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ดัน Gracia Inferna แล้วก็เข้าไปเลย อ่า พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ผมก็จะแปลงแบทสามเลยนี่ ผมเกรดมานะฮะ คือถ้าเรารีบแปลงเนี่ยตีประตูเข้าไปนะครับ เกรดตรงเนี้ยเรามันจะรันขึ้นมาเป็นเต็มอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะคอย อาจจะพูดไปด้วยแล้วกันนะ ระหว่างที่ผมตี อ่ะ ผมจะยืนตรงจุดนี้เลยนะครับ นะ ให้มันเป๊ะๆนะฮะ มอนมันจะเรียงมาเป็นเส้นตรงเลยนะครับ เนี่ยเรามีหยวนแล้วก็กดหยวนนะฮะ ใคร damage ไม่พอก็จะเรียกทหารอีกตัวก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ทุบไป เราพยายามดูเจ้าบาบายาก้าด้วยนะฮะ คือบางทีมันจะวิ่งไปวิ่งมานะ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาให้มันตายก่อนนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีว่าตีไปแล้วก็กด Z เอาฮะ คือย้ายเป้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อ่า แต่ถ้าเกิดว่ามันแตกก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราหามุมแล้วก็ตีเอานะครับ นี่พอตีกองแรกแล้วก็มากองด้านหลังนะครับ อ่า ตีเข้าไปฮะ ผมเรียกสองตัวเลยแล้วกันนะครับ อ่า ตรงนี้เราก็เคลียร์มอนไปนะครับ เสร็จปุ๊บ เนี่ยหน้าแดงเราจะยังอยู่นะ เห็นไหมเกรดผมเต็มแล้ว พอเราตีเคลียร์มอนตรงนี้จนเสร็จปุ๊บนะครับ เห็นกระจกตรงกลางไหมฮะ นี่กด Z แล้วก็ตีเลยครับ อ่า พอตีเสร็จปุ๊บเห็นไหม มันไม่ต้องรอเวลานะฮะ มอนมันก็จะวิ่งมาทันทีนะครับ มาจากขวามาจากซ้ายเราไม่ต้องรอเวลา พอมาตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวผมจะต่อออร่านะครับ คือบางคนของแรงเขาจะเขาก็ไปต่อได้นะ เขาก็จะเคลียร์ไวกับผมนะฮะ อ่า ต่อออร่า เราก็รอหมุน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 ฮะ <laughs> รอมอนมารวมกันก่อนนะครับ แล้วเราก็ตีต่อเลย นี่ฮะ ก็คือมอนใน DY เนี่ย คือมันจะค่อนข้างถึกนะครับ อันเนี้ยเกรดผมลดไปหน่อยหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดสำหรับใครที่เล่นอ่ะอย่างอาชีพผมเนี้ย damage ไม่พอใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดใครที่ฟาร์มยาวๆเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้กดยาเกรดไปเลย เอาให้มันเต็มหรือเกือบเต็มตลอดก็ได้นะครับ เพราะว่า damage เล็กน้อยผมก็เอานะ อ่า ผมก็เอา เพราะว่าระหว่างคือบางคนเนี่ย ผมเห็นบางคนฟาร์มนะ คือว่าเขาปล่อยให้เกรดไปถึงแบบใกล้ๆหมดเลยฮะ คือตอนที่แปลง Battle Mode เนี่ย ค่า Attack ที่ได้เนี่ย ตอนที่แปลง Battle Mode อ่ะ มันจะได้ไม่เท่ากันนะฮะ มันจะได้ไม่เท่ากัน อันนี้ Battle Mode ผมใกล้หมดละ ผมไม่แน่ใจว่าจะเคลียร์หมดไหมนะ <laughs> เนี่ยเลือดเลือดมันเหลืออยู่ประมาณนี้นะ แล้ว combo ไป ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรฮะ อ่ะตีไป เดี๋ยวพอตีเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำด้วยทำวิธีเดิมเลยนะฮะ ก็คือตีกระจกนะครับ แต่เราต้องดูด้วยนะครับนะ ว่า Battle Mode เราจะรีทันหรือเปล่านะครับ อุ๊ย ยังมีตัวนึง อ้าว ไม่ทันเลย <laughs> อันอย่างอันเนี้ย อ่ะ อันเนี้ยมันใกล้รีแล้วนะมันใกล้รีแล้วก็ตีไปเลยนะครับ เอาตีไม่โดน <laughs> อ๋อ อ๋อ ฐานฟัน ฐานรับจ้างฟันไม่โดนนะ แล้วก็ใช้เวลาตีสามทีนะ อ่า wave นี้แล้วก็มายืนตรงนี้ครับ นี่ผมจะยืนตรงจุดนี้เลยนะ บางคนก็จะยืนไม่ ไม่เหมือนผมนะ แต่ผมถนัดจุดนี้นะ อ่า เพราะว่า damage แต่ละคนไม่เหมือนกันไง ใช่ไหม เราก็ต้องพยายามปรับไปให้กับ ให้กับเข้ากับอาชีพตัวเอง แล้วก็ damage ที่ตัวเองมีนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ damage น้อยหน่อยก็น่าจะลำบากอยู่นะฮะ น่าจะลำบากอยู่ wave ไหนที่ไม่พอเงี้ยก็อาจจะต้องใช้ออร่านะครับ อย่างเช่น wave เนี้ย ถ้าใครเรียกแดงประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องใช้ออร่าสายฟ้าช่วยนะครับ เนี่ยออร่าสายฟ้า เราก็จำเป็นจะต้องใช้นะครับ อ่า ผมก็จะตีมันไปเรื่อยๆนะ wave เนี้ย ตอนที่ผมเลขแดงประมาณหมื่นกว่าจะรู้สึกว่าค่อนข้างถึกแล้วก็จะเคลียร์ไม่ค่อยหมดนะ แต่ไม่เป็นไรนะ คือ wave ที่เราสำคัญเลยเนี่ยคือ wave ห้านะครับ wave ห้าเป็น wave ที่ได้ อี พี เยอะมากนี่ เราก็เข้ามาตรงนี้ต่อนะ อันนี้คือผมก็ อ่า เดี๋ยวนะ มีคนกระซิบมาหาผมด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ เห็นแล้วก็ตีมอนไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวพอจบ จบ wave นี้นะครับ พอจบ wave นี้ นี่นะ จบปุ๊บเราตีกระจกเลยครับ นี่ Battle Mode เรายังอยู่นะฮะ นี่บอสจะเกิดทันทีนะครับ เรากดหน้าแดง หน้าแดงนะ ปรับถึก แล้วก็ตีต่อเลยนะครับ อันนี้สำหรับอาชีพ Force Shield นะ ตีไปเรื่อยๆครับ นี่พอ พอมันจะหมดเราก็ต่อล่างครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่หวดเข้าไปหวดเข้าไป ถ้าเกิดว่า wave นี้ใครยืนไม่ไหวนะฮะ ก็ใช้ยาหลบช่วยได้นะฮะ เพราะว่าอ่าน้องน้องที่ผมรู้จักเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมฟาร์ม DY นะเขาเล่นฟอร์สกัน เขาก็จะลำบากกว่าพวกชิลนิดนึงนะฮะ แต่ damage เขาเคลียร์ไวเขาเคลียร์ไวมาก อ่า พอตีเสร็จมุบปุ๊บนะครับ ยังไม่ต้องไปตีกระจกนะครับ เพราะว่าเราใช้สองออร่าจำไว้เลยครับว่าอันไหนใช้สองออร่าเรารอแป๊บหนึ่งครับ นะรอแป๊บหนึ่งรอให้มันรี มันรีอะไรเสร็จก่อนนะครับ นี่นี่นี่ของผมมาครึ่งหนึ่งแล้วอ่าพอมาครึ่งหนึ่งผมก็จะตีเลย นะ พอดีแหละ เพราะว่า กว่ามอนมันจะเดินมานะครับ นี่นี่เรามันจะยืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้เลยข้างๆเลยนะครับ เล็งๆให้ตรงนะ ไม่งั้นมอนมันจะกระจายนะครับ ผมถนัดแบบนี้นะประมาณนี้ อ่าเราก็แปลงร่างเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ตีไปเรื่อยฮะ รอเจ้ามอนพวกนี้มันเดินเข้ามานะฮะ อันนี้ผมจะพยายามไม่ขยับมากนะฮะ คือ <laughs> ถ้าผมขยับมากเนี่ย บางทีมอนจะแตกกระจายฮะ แล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ <laughs> นะ ผมผมลากไม่เก่งนะครับ อันนั้นผมจะพยายามขยับตัวให้ <laughs> ให้น้อยที่สุดนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ขยับเลยดีกว่านะฮะ <laughs> เพราะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายเดี๋ยวมอนพอมันมันทยอยตายปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันก็จะเดินเข้ามา แต่สำหรับคนที่ damage ไม่พอ แนะนำว่าให้เดินเป็นวงกลมนะครับ เดินแบบนี้ เดินแบบนี้ ใช้เมาส์นะครับ เนี่ย เดินวนๆอย่างเงี้ย ให้เป็นวงที่แคบที่สุดนะครับ ไม่งั้นถ้ามันกระจายมันกระจายแบบออกคนละทิศคนละทางเลยนะ อันนี้แล้วก็ตีไปนะครับ อ่า ตรงนี้แบตเหลือค่อนข้าง เวลาค่อนข้างเหลือเยอะนะครับ นี่นะฮะ อ่า พอตายเสร็จปุ๊บเราทำเหมือนเดิมครับ ตีกระจก ตีกระจกนะครับ สามที่ นี่ฮะ ระหว่างรอมอนเกิดเราก็เก็บเศษครับ เรามาอยู่ตรงนี้นะ สำหรับ wave ห้า wave นี้มอนถึกมากครับ แต่ก็ได้ อี พี เยอะมากๆเลยครับ เรียกว่ารับดูดเวลหนึ่งร้อยนี่มันมาก นี่นี่เราเราเดินวนๆกัน พอมอนมันตีเราปุ๊บเรา dash มาทางซ้ายนะครับ เล็งมอนตัวตรงกลางนะครับ แล้วก็ตี จะเห็นว่ามีตัวหนึ่งเนี่ยตลอดเลยนะไอตัวเนี้ย เนี่ยเราขยับไปนิดนึงนะฮะ ตีโดนหนึ่งที่ dash กลับมา มันจะขยับเข้ามาครับ เนี่ยเห็นไหม ขยับเข้ามาแล้ว อ่า คราวนี้มันเป็นก้อนๆปุ๊บเราต่อล่าครับ อ่า ต่อล่านะ เร่ง damage ไปครับ ทุบไปยาวๆนะฮะ ใครมีออร่าดิน ใครที่ damage พอแล้วจะใช้ออร่าดินก็ได้นะครับ ประหยัด ก็ใคร damage ไม่พอก็สามารถใช้ออร่าสายฟ้าได้นะครับ แต่ว่าก็จะเปลืองนิดนึงนะ เพราะว่าหินสายฟ้ามันก็ <laughs> ราคาเอาเรื่องอยู่ กดทีนี่ก็หายไปเป็นแสนเลยนะครับ อ่า ตีไปเลย อ่า แล้วพอตายเสร็จปุ๊บเราปลด เรารีบปลดแบตนะครับ รอก่อน รอก่อน ตรงนี้ผมจะไม่ตีกระจกนะครับ เพราะว่าแบตมัน มันรีช้านะ ผมก็จะมารอตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นเห็นตรงเส้นนี้ไหมฮะ เนี่ยเราเรากะให้มันตรงเส้นเลย คือตรงเนี้ยบางคนก็จะคือแต่คนผมไปดูนะ ก็จะอยู่ไม่ตรงกันสักจุดก็เอาเป็นว่าเอาตามถนัดนะ หรือว่าใครจะไปหาเทคนิค อื่นๆมาก็สามารถมาแนะนำผมได้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเว็บนี้ผมก็เคลียร์ไม่หมดสักทีฮะ <laughs> ไม่เคยเคลียร์หมดเลยครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวรอมาก่อน ตรงนี้ผมใช้แค่ Battle Mode อันเดียวพอนะครับนะ เดี๋ยวผมมีเหตุผลว่าทำไมผมถึงใช้อันเดียวนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะเคลียร์มอนช้าก็ตามนะฮะ อย่างตอนที่ผมเลขแดงไม่เยอะเนี่ย บางทีผมก็จะมา wave หกนะ มา wave หกก็คือเอา buff หน้าแดง buff ปีกอะไรพวกเนี้ย ผมจะล็อกที่เฟรมเอเจนต์เควินตัวเนี้ย จะเห็นได้ว่าผมตีมันมิด นะครับ ใครที่เลขแดงไม่เยอะแล้วแล้วกะว่าจะมาจบที่ wave หกเนี่ยก็สามารถทำได้เนี่ย เราล็อกตัวเนี้ย เนี่ยเดินแบบที่ผมทำเมื่อกี้เลย แล้วเราก็กด buff หน้าแดงกด buff ถึกนะครับ เสร็จปุ๊บเรา run สูตรที่แรงที่สุดนะฮะ ปาท่านเนี่ยมันจะอยู่ สิบสาม วินะครับ แล้วเราก็กด buff ปีกไปนะครับ ก็จะเร่ง damage ได้พอดี เราจะเราจะเคลียร์มอนพวกนี้ได้ไวขึ้นนะครับสำหรับคนที่จะมาจบที่ wave หกนะฮะ แต่ของผมจะไปต่อนะครับ อ่าแล้วก็ตีไปจังหวะไอ้พวกนี้จะตายเนี่ยกองข้างหลังจะตาย ตายเสร็จปุ๊บเรากลับไปตีตัวด้านหลังนะครับ นี่ผมก็ <laughs> น่าจะเคลียร์ไม่หมดอีกเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็หวดไปดูเวลาด้วยนะฮะ wave นี้เราต้องกด Battle Mode ให้เร็วสักหน่อยนะครับ เพราะว่า wave ถัดไปเป็น wave บอสแล้วบอสเกิดไวมากนะครับ ประมาณ เดี๋ยวประมาณวิหนึ่งผมก็จะต้องรีบปลดแล้วอ่าแล้วอันเนี้ยเราค่อยเคลียร์นะฮะ ตัวไหนใกล้ตายเราใช้ Z เนี่ยไล่หาดูนะครับเอาหนึ่งวิละปลดละเนี่ยปลดละเคลียร์ได้เท่าไหนเท่านั้นนะฮะ อ่าแล้วผมก็จะมารีบมาตรงนี้เลยฮะ ยืนตรงนี้เพราะว่าบอสมันจะมีตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีลูกน้องสองตัว ผมมายืนตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวบอสเนี่ยมันจะไม่ขยับแต่ว่าตัวลูกน้องเนี่ยผมจะให้มันขยับเข้ามาใกล้กับบอสนะฮะผมก็จะมายืนตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเรารอดูเวลานะครับดูเวลาออร่ามันใช้เวลาไล่หนึ่งวิเพราะฉะนั้น แบทเรายังรีไม่ทันเราจะแปลงออร่าก่อนแล้วค่อยต่อแบทนะครับเนี่ยหนึ่งวิแล้วเราสะบัดออร่า อ่าแล้วก็แปลงไปทั้งหมดเลยรอแป๊บนึงครับนี่นี่เห็นไหมเราล็อกตัว awake นะฮะกด buff หน้าแดง buff ถึกลุยเลยครับตรงนี้รักษาเลือดดีๆนะครับ แล้วต้องใช้สมาธิที่เยอะหน่อยนะครับสำหรับอาชีพที่ตัวบางอะไรเงี้ยนะฮะ อย่างถ้าเป็น เอฟ เอ ก็สบายหน่อยนะใช้แบทสองยิงสองเป้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดฟาท่านแล้วกด buff ปีกนะฮะ สิบสามวิระยะปีกอยู่ประมาณสิบสองวินะฮะเห็นไหมฮะว่ามันจะกระจาย damage ไปที่บอสโดยที่ buff ปีกไม่หายนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการใช้ปีกนะฮะ นี่กระจายไปเรื่อยจนกว่าปีกจะหายหมดนะครับ เราย้ายกลับ ย้ายเป้ากลับไปตีที่บอสนะครับ ย้ายกลับไปตีที่บอสเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า อ่าตัว rune rune ใหญ่นะครับ เราจะทำให้เขาเรียกว่าเนี่ยเห็นไหมมันติด defense rate นะฮะเราจะช่วยเร่ง damage ได้นะครับ เพราะว่าถึงจะล็อกตัวนี้ได้มันโดนก็จริงแหละ แต่ว่าไอตัวตัว rune ใหญ่เนี่ยมันทำเป็น damage เป็นเป้าเดียว ใช่ไหม มันจะไม่กระจายออกไปใช่ไหมครับ เราก็เอามาตีตรงนี้เลยนะฮะ ใช่เปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่เคยทดสอบเหมือนกันนะ ผมก็โม้ไปเรื่อยเนี่ย <laughs> เราเรารีบปลดแบทนะ รีบปลดแบท เสร็จปุ๊บรอปลดแบทเสร็จปุ๊บตีกล่องครับ อ่า อันนี้ผมจะไม่รีบตีนะ จะไม่รีบไม่รีบไปตีกระจกนะ ยอมเสียเวลานิดนึง เพราะว่าผมจะไปประมาณ wave แปดนะครับ ประมาณ wave แปด นี่ผมก็ไม่ได้กินยาเจมเข้ามานะ <laughs> กินซะหน่อยดีกว่านะฮะ เพราะว่า มันมันเคลียร์ค่อนข้างยากแล้ว จริงๆควรกดตั้งแต่ wave บอสแล้วนะ ไม่สิ ควรกดตั้งแต่เข้ามาแล้ว <laughs> อ่ะ ตรงนี้เวลามาแล้ว เรารีบแปลงแบทนะครับ รีบแปลงแบท นี่สำหรับคนที่ของไปไกลหน่อยนะ ของประมาณนึง อ่ะ ผมก็จะตีตัวนี้นะ wave นี้ผมก็ไม่รู้หรอกต้องยืนจุดไหนนะ เอาเป็นว่าผมก็ เคลียร์หมดบ้างไม่หมดบ้างนะ ตอนไหนเคลียร์หมดก็ได้เศษเยอะดีฮะ ถ้าเกิดว่าเคลียร์ไม่หมดก็แย่หน่อย ตรงอันเนี้ยเรามีจุดที่ต้องระวังหน่อยนึงคือเจ้าเนี่ยเนี่ยเราต้องยืนตรงนี้นะ ไม่งั้นมอนจะกระจายไปตีเสา เราต้องดูเลือดเสาด้วยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีตัวแวบไปตรงนู้นแล้ว ยืนผิดจุดนิดเดียวมันก็จะแวบไปตรงนู้นเลยนะฮะ เนี่ยอันเนี้ยผมลากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ขอกระทุงสักทีหนึ่งให้มันกลับมาตีเรานะฮะ มี buff กันมึนเราก็ใช้กันมึนไปไปก็ได้นะฮะ ลากไม่สวยแล้ว เดี๋ยว ย้ายมานี่ดีกว่า อู้แดที แดทีกระจายฮะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็เดินดีกว่าเนอะ เดินดีกว่า เดินมันก็จะไม่กระจายนะ เลือดเสาเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชม แย่แล้ว แย่แล้ว เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่า อย่าทำร้าย อย่าทำร้ายเสาเรา ปึ๊บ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  แปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่านะลูก อันนี้มันเป็นช่วงคูณนะ drop rate มันก็จะได้หินเศษเยอะหน่อยนะครับ ปกติมันผมก็จะไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก อ่ะ เดี๋ยวเจ็ดวิละ หก หกวิ อ้าว ลด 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 เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ย เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย รีบปลดแบต หกเปอร์เซ็นต์ ผมจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ย wave ถัดไปนี่ยังโหดเลยฮะ ผมจะต้องใช้ buff หน้าแดงกับ buff ถึกช่วยด้วยนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าผมจะไปรอดไหมกับเลือด หกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะพยายามนะครับ อ่ะ เรารอมอน รอมอน เราไม่รีบ เราไม่รีบ เพราะว่าแบทเราก็ยังตีไม่เสร็จนะฮะ เกรดก็จะเหลือสองหลอดสุดท้ายพอดีนะครับ <laughs> แต่จริงๆก็ควรจะกดยาเกรดไปนะ ถ้ารู้ว่าแบบ มัน มัน damage ไม่พอนะ ซึ่งก็ไม่พอจริงๆ wave นี้ผมเคลียร์มอนแทบจะ แทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่นี้ผมรับเด็กดูดอยู่นะ ก็คิดซะว่ามาเอา อี เอ็กซ์ พี ให้เขานะครับ อย่างน้อยมันต้องมีตายบ้างแหละเนี่ย ผมแปลงเลยแบทสาม ออร่าสายฟ้านะครับ ตีไป คืออย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราสะกิดโดนมอนเนี่ย ก็คือโอเคครับ คือมอนมันจะ มันจะหันมาตีเราทันทีนะฮะ มี buff หน้าแดง buff ถึกก็ใช้เลยครับ อันนี้เราขยับหน่อยนึงก็ได้นะ เพราะอันเนี้ยมันมันยังเข้ามาไม่หมดนะ มันยังเข้ามันยังเข้ามาไม่หมด จะเห็นว่าแค่เราตีแค่เนี้ย อ่า เอ้ย ผมติดใบแล้ว เอาละ เอาละ หนังชีวิตแล้ว อันนี้ติดติดใบเนี่ยยังยังพอทนครับ บางทีมันมาแบบติดซับอะไรเงี้ยฮะ อ่า ตรงเนี้ยถ้าฟาท่านได้ก็ฟาท่านนะ แล้วก็มีปีกอะไรก็ใช้ไปเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยมันเว็บเนี้ยมีทุกอย่างฮะ มีซับ มีใบ มีมึน มีทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เลือกสรรนะฮะ เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยายา เหลือตั้งยี่สิบหกวิ เฮ้ยผมล้มมาเนี่ย ผมล้ม ผมล้ม ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าติดซับ กดยาหลบ กดยาหลบเลยนะครับ นะ กดยาหลบเลย ตรงนี้ผมลำบากหน่อย แล้วเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์โห เป็นการอัดคลิปปกติ ผมฟาร์มผมไม่ไม่โดนอะไรอย่างนี้หรอกนะฮะ ผมผมไม่มีมาไม่ไม่ไม่มีโดนเสาแน่นอนนะ นี่แบบโอ้โห มาอัดคลิปปุ๊บหนังชีวิตเลยฮะ อ่ะเคลียร์ได้เท่านี้นะ ก็ได้มาร้อยหกแปดเศษ จริงเว็บเนี้ยมันจะได้ประมาณถ้าแบบเคลียร์แบบดีๆนะ มันจะได้ประมาณสองร้อยเศษนะครับ ช่วงคูณ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าคลิปการแนะนำ dungeon DY นะครับ ก็เป็นดันหนึ่งที่ก็เรียกว่า อ่าเป็นดันที่ดีเลยแหละนะครับ ทั้งหาเงินก็ดีนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลก็ดีด้วยนะครับ ผม Overlord ร้อยได้ก็เพราะว่าดันนี้เลยครับนะ ขึ้นดีเลย ก็คลิปนี้ผมก็คาดหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับ หรือว่าอ่าผมมีข้อผิดพลาด อะไรก็สามารถแนะนำกันได้นะครับนะ ก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel Artery เอาไว้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม
いつもあなたがいた。